เนาะสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศรอบๆนี่แหละจ้ะบรรยากาศรอบๆโล่งจ้ะพี่น้องจ๋า โล่งจ้ะตอนนี้ก็อยู่ที่วัดท่าพูดเนาะมีตัวผึ้งด้วย ตัวผึ้งตอมแมลงนี่พี่น้องจ๋านี่มีแมงแมลงผึ้งผสมเกสรพร้อมพี่น้องจ๋านี่ ตัวผึ้งธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ๋าผสมเกสรพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะ บรรยากาศ สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าดอกไม้ก็สวยๆนี่พี่น้อง ขอบคุณที่ควรรับชมคลิป ธรรมชาติแห้งพี่น้องนี่แมลงผึ้งกำลังตอม กำลังผสมเกสรจ้ะ สวยงาม สวยสดงดงามพี่น้องจ๋าสวยๆเลยจ้ะ ทองอุไรสวยๆพี่น้องจ๋า เอาดอกไม้สวยๆมาให้ชมกันจ้ะพี่น้องนี่ละจ้า ดอกไม้สวยๆพี่น้องจ๋า ดอกทองอุไรเพิ่นมักแดดพี่น้องจ๋าดอกทองอุไรชอบแดดเพิ่นก็สิอยู่นำจังซี่ละพี่น้องจ๋าอยู่กับแดดเพิ่นก็สิมี สี ดอกทองอุไรพี่น้อง ดอกทองอุไรสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยพี่ มีแต่ดอกสวยๆพี่น้องจ๋าดอกสวยงามมาก นี่ละจ้ะ เนาะสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศรอบๆนี่แหละจ้ะบรรยากาศรอบๆโล่งจ้ะพี่น้องจ๋า โล่งจ้ะตอนนี้ก็อยู่ที่วัดท่าพูดเนาะไผ่ฟองพันธุ์นะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ถึงสามนาทีก็ไม่เป็นไรเนาะ มาหอสามนาทีก็ว่าเป็นหยังพี่น้องจ๋าเพราะว่า ธรรมชาติแห้งพี่น้องนี่แมลงผึ้งกำลังตอม กำลังผสมเกสรจ้ะ สวยงาม ดอกทองอุไรพี่น้อง ดอกทองอุไรสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยพี่ มีแต่ดอกสวยๆพี่น้องจ๋าดอกสวยงามมาก นี่ละจ้ะด้วยนี่ เสียงข้าเจ้าเสียงข้าเจ้าแข่งกีฬาจ้ะพี่น้องจ๋าคงไม่ผิดกฎของ เอ ไอ เด้อจ้ะเด้อข้าเจ้าแข่งกีฬาอยู่ทางพุ่นจ้ะ สนุกสนานเนาะอันนี้สวยงามนะจ้านี่ หลายอยู่จ้ะพี่น้อง ทางนี้ก็มีนะจ้าอุ้ยมีตัวผึ้งด้วย ตัวผึ้งตอมแมลงนี่พี่น้องจ๋านี่มีแมงแมลงผึ้งผสมเกสรพร้อมพี่น้องจ๋านี่ ตัวผึ้งธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ๋าผสมเกสร ไม้สวยๆพี่น้อง ชมดอกไม้นำกันจ้ะพี่น้องจ๋ามีตัวแมลงผึ้งนะจ๊ะ มีตัวแมลงผึ้งมาผสมเกสรพร้อมพี่น้องจ๋านี่ สวยงามจ้ะดอกไม้เยอะๆไม้สวยๆพี่น้อง ชมดอกไม้นำกันจ้ะพี่น้องจ๋ามีตัวแมลงผึ้งนะจ๊ะ มีตัวแมลงผึ้งมาผสมเกสรพร้อมพี่น้องจ๋านี่ สวยงามจ้ะดอกไม้เยอะๆเนาะสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศรอบๆนี่แหละจ้ะบรรยากาศรอบๆโล่งจ้ะพี่น้องจ๋า โล่งจ้ะตอนนี้ก็อยู่ที่วัดท่าพูดเนาะได้เลยพี่น้องจ๋า ดอกไม้สวยๆเนาะเอาคลิปสามนาทีพี่น้องจ๋าขอแค่สามนาทีนะจ๊ะ สามนาทีเด้อพี่น้องเด้อนี่ละจ้ะ สามนาทีดอกทองอุไรพี่น้อง ดอกทองอุไรสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยพี่ มีแต่ดอกสวยๆพี่น้องจ๋าดอกสวยงามมาก นี่ละจ้ะดอกทองอุไรพี่น้อง ดอกทองอุไรสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยพี่ มีแต่ดอกสวยๆพี่น้องจ๋าดอกสวยงามมาก นี่ละจ้ะ นี่เอาดอกไม้สวยๆมาให้ชม แมลงผึ้งกำลังตอมให้พองพันนะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ถึงสามนาทีก็ไม่เป็นไรเนาะ มาหอสามนาทีก็ว่าเป็นหยังพี่น้องจ๋าเพราะว่า พี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะ บรรยากาศ สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าดอกไม้ก็สวยๆนี่พี่น้อง ขอบคุณที่ควรรับชมคลิปดอกทองอุไรพี่น้อง ดอกทองอุไรสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยพี่ มีแต่ดอกสวยๆพี่น้องจ๋าดอกสวยงามมาก นี่แหละจ้ะ นี่จ้ะช่อใหญ่ๆสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ช่อใหญ่ๆสวยๆนี่จ้ะพี่น้องจ๋า ใหญ่ๆสวยๆจ้ะได้เลยพี่น้องจ๋า ดอกไม้สวยๆเนาะเอาคลิปสามนาทีพี่น้องจ๋าขอแค่สามนาทีนะจ๊ะ สามนาทีเด้อพี่น้องเลยนี่ละจ้ะ สามนาทีดอกไม้สวยๆพี่น้องจ๋า ดอกทองอุไรเพิ่นมักแดดพี่น้องจ๋าดอกทองอุไรชอบแดดเพิ่นก็สิอยู่นำจังซี่ล่ะพี่น้องจ๋าอยู่กับแดดเพิ่นก็สิมี สี ดอกไม้สวยๆพี่น้องจ๋า ดอกทองอุไรเพิ่นมักแดดพี่น้องจ๋าดอกทองอุไรชอบแดดเพิ่นก็สิอยู่นำจังซี่ล่ะพี่น้องจ๋าอยู่กับแดดเพิ่นก็สิมี สีดอกทองอุไรพี่น้อง ดอกทองอุไรสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยพี่ มีแต่ดอกสวยๆพี่น้องจ๋าดอกสวยงามมาก นี่ละจ้ะสวยสดงดงามพี่น้องจ๋าสวยๆเลยจ้ะ ทองอุไรสวยๆพี่น้องจ๋า เอาดอกไม้สวยๆมาให้ชมกันจ้ะพี่น้องนี่ละจ้า ดอกทองอุไรพี่น้อง ดอกทองอุไรสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยพี่ มีแต่ดอกสวยๆพี่น้องจ๋าดอกสวยงามมาก นี่ละจ้ะ ดอกไม้สวยๆพี่น้องจ๋าดอกทองอุไร ดอกทองอุไรสวยๆพี่น้องนี่จ้ะเสียงเข้าเจ้าแข่งกีฬาทั้งหลังเลยพี่น้องจ๋าส่วนพองพันก็มาดูสวยงามนะจ้านี่ หลายอยู่จ้ะพี่น้อง ทางนี้ก็มีนะจ้าดอกไม้สวยๆพี่น้องจ๋า ดอกทองอุไรเพิ่นมักแดดพี่น้องจ๋าดอกทองอุไรชอบแดดเพิ่นก็สิอยู่นำจังซี่ล่ะพี่น้องจ๋าอยู่กับแดดเพิ่นก็สิมี สี ธรรมชาติแห้งพี่น้องนี่แมลงผึ้งกำลังตอม กำลังผสมเกสรจ้ะ สวยงาม ได้เลยพี่น้องจ๋า ดอกไม้สวยๆเนาะเอาคลิปสามนาทีพี่น้องจ๋าขอแค่สามนาทีนะจ๊ะ สามนาทีเด้อพี่น้องเด้อนี่ละจ้ะ สามนาทีต้องให้ฟองพันนะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ถึงสามนาทีก็ไม่เป็นไรเนาะ มาหอสามนาทีก็ว่าเป็นอย่างพี่น้องจ๋าเพราะว่า เนาะสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศรอบๆนี่แหละจ้ะบรรยากาศรอบๆโล่งจ้ะพี่น้องจ๋า โล่งจ้ะตอนนี้ก็อยู่ที่วัดท่าพูดเนาะด้วยนี่ เสียงข้าเจ้าเสียงข้าเจ้าแข่งกีฬาจ้ะพี่น้องจ๋าคงไม่ผิดกฎของ เอ ไอ เด้อจ้ะเด้อข้าเจ้าแข่งกีฬาอยู่ทางพุ่นจ้ะ สนุกสนานเนาะอันนี้ ธรรมชาติแห้งพี่น้องนี่แมลงผึ้งกำลังตอม กำลังผสมเกสรจ้ะ สวยงาม ได้เลยพี่น้องจ๋า ดอกไม้สวยๆเนาะเอาคลิปสามนาทีพี่น้องจ๋าขอแค่สามนาทีนะจ๊ะ สามนาทีเด้อพี่น้องเด้อนี่ละจ้ะ สามนาทีดอกทองอุไรพี่น้อง ดอกทองอุไรสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยพี่ มีแต่ดอกสวยๆพี่น้องจ๋าดอกสวยงามมาก นี่ละจ้ะ ดอกไม้สวยๆพี่น้องจ๋าดอกทองอุไร ดอกทองอุไรสวยๆพี่น้องนี่จ้ะเสียงข้าเจ้าแข่งกีฬาทางหลังเลยพี่น้องจ๋าส่วนพองพันก็มาดู เนาะสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศรอบๆนี่แหละจ้ะบรรยากาศรอบๆโล่งจ้ะพี่น้องจ๋า โล่งจ้ะตอนนี้ก็อยู่ที่วัดท่าพูดเนาะ ดอกไม้สวยๆพี่น้องจ๋าดอกทองอุไร ดอกทองอุไรสวยๆพี่น้องนี่จ้ะเสียงข้าเจ้าแข่งกีฬาทางหลังเลยพี่น้องจ๋าส่วนพองพันก็มาดู นี่จ้ะช่อใหญ่ๆสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ช่อใหญ่ๆสวยๆนี่จ้ะพี่น้องจ๋า ใหญ่ๆสวยๆจ้ะด้วยนี่ เสียงข้าเจ้าเสียงข้าเจ้าแข่งกีฬาจ้ะพี่น้องจ๋าคงไม่ผิดกฎของ เอ ไอ เด้อจ้ะเด้อข้าเจ้าแข่งกีฬาอยู่ทางพุ่นจ้ะ สนุกสนานเนาะอันนี้สวยงามนะจ้านี่ หลายอยู่จ้ะพี่น้อง ทางนี้ก็มีนะจ้าอุ้ยมีตัวผึ้งด้วย ตัวผึ้งตอมแมลงนี่พี่น้องจ๋านี่มีแมงแมลงผึ้งผสมเกสรพร้อมพี่น้องจ๋านี่ ตัวผึ้งธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ๋าผสมเกสร นี่จ้ะช่อใหญ่ๆสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ช่อใหญ่ๆสวยๆนี่จ้ะพี่น้องจ๋า ใหญ่ๆสวยๆจ้ะ ธรรมชาติแห้งพี่น้องนี่แมลงผึ้งกำลังตอม กำลังผสมเกสรจ้ะ สวยงาม นี่เอาดอกไม้สวยๆมาให้ชม แมลงผึ้งกำลังตอม ดอกไม้สวยๆพี่น้องจ๋าดอกทองอุไร ดอกทองอุไรสวยๆพี่น้องนี่จ้ะเสียงข้าเจ้าแข่งกีฬาทางหลังเลยพี่น้องจ๋าส่วนพองพันก็มาดู สวยสดงดงามพี่น้องจ๋าสวยๆเลยจ้ะ ทองอุไรสวยๆพี่น้องจ๋า เอาดอกไม้สวยๆมาให้ชมกันจ้ะพี่น้องนี่ละจ้า อุ้ยมีตัวผึ้งด้วย ตัวผึ้งตอมแมลงนี่พี่น้องจ๋านี่มีแมงแมลงผึ้งผสมเกสรพร้อมพี่น้องจ๋านี่ ตัวผึ้งธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ๋าผสมเกสร ดอกไม้สวยๆพี่น้องจ๋า ดอกทองอุไรเพิ่นมักแดดพี่น้องจ๋าดอกทองอุไรชอบแดดเพิ่นก็สิอยู่นำจังซี่ล่ะพี่น้องจ๋าอยู่กับแดด